หลังจากไปที่เมนูไฟล์ แล้วคำสั่ง New Book สร้างหนังสือใหม่ออกมาแล้ว ก็จะพบกับหน้า Content และหน้า Index Content ในภาษาไทยหมายถึงหน้าสารบัญ และหน้า Index หมายถึงหน้าดัชนี วิธีการเพิ่มหน้าเอกสารในโปรแกรม FlipAlbum Vista Pro วิธีการที่หนึ่ง ให้ไปที่เมนู Edit คำสั่ง Insert Page Left Page หมายถึงการเพิ่มหน้าทางด้านซ้ายมือ Right Page การเพิ่มหน้าทางด้านขวามือ และ Multiple Page การเพิ่มทีละหลายหน้า หากต้องการเพิ่มหน้าทางด้านขวา ก็คลิกที่คำสั่ง Right Page ก็จะได้หน้าเอกสารเพิ่มมาหนึ่งหน้า หากต้องการเพิ่มทีละหลายหน้า ก็ไปที่เมนู Edit คำสั่ง Insert Page คำสั่ง Multiple Page Number of Page คือใส่จำนวนหน้าที่ต้องการเพิ่มเข้าไป เช่น ต้องการเพิ่ม ห้า หน้า Insert Page หมายถึงการแทรกหน้า Before Left Page จะให้แทรกก่อนหน้าที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ Before Right Page แทรกก่อนหน้าที่อยู่ทางด้านขวามือ หรือ แทรกที่หน้าสุดท้ายของเล่มหนังสือ ในที่นี้จะคลิกเลือก แทรกก่อนหน้าที่อยู่ทางด้านขวามือ คือคำสั่ง Before Right Page จากนั้นคลิกโอเค